สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า ยายเอ๋มาชวนพี่น้องกินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า กับข้าวเช้ายายเอ๋มื้อนี้กะของโปรดยายเอ๋ล่ะจ้าพี่น้อง ได้ซุบบักเขือจ้า แต่ว่าซุบบักเขือยายเอ๋มื้อนี้พิเศษเด้ ใส่เห็ดนำจ้า ซุบบักเขือใส่เห็ดจ้าพี่น้อง แล้วก็มีไก่ย่างจ้า ยายเอ๋ย่างเองเลย แล้วก็ส่วนผักเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีแครอท แล้วก็มีบรอกโคลีจ้า ยายเอ๋ลวกเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้สิเป็นบักเขือม่วงจ้า ยายเอ๋ทอดให้พ่อใหญ่ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า ไปอยู่ไสก็บ่แล้วอาหารอีสานบ้านเฮาดอกจ้าพี่น้อง กินหยังก็บ่แล้ว กินหยังก็บ่แซ่บ ยายเอ๋มาอยู่ออสเตรเลีย ยายเอ๋ก็กินแต่อาหารอีสานจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวกับยายเอ๋จ้า เดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีจ้า